สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ เคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าคนที่ใส่ชุดสีดำปิดหน้าปิดตา ที่กรอกยาพิษให้โคนันนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเดี๋ยวผิดเรื่องเอาใหม่เอาใหม่ เคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าคนที่ใส่ชุดสีดำปิดหน้าปิดตา เขาเหล่านี้เป็นใคร ทำหน้าที่อะไร แล้วมีใครบ้างที่เปิดเผยออกมาแล้ว และที่สำคัญเลยนะครับ สาเหตุของการก่อตั้ง ทำไมถึงจัดตั้งขึ้นมาล่ะ วันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขากัน ถ้าพูดถึงกลุ่มพิฆาตอสูร หลายๆคนคงนึกถึงนักล่าอสูร แต่จริงๆแล้วยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เขาเหล่านั้นคือคาคุชิ คาคุชิคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักล่าอสูร ทำหน้าที่เก็บกวาดหลังจบศึก คอยสนับสนุนทำงานต่างๆอยู่เบื้องหลัง เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่านักดาบ ช่างตีดาบ หรือคาคุชิ ทุกคนต่างต่อสู้ด้วยวิธีของตัวเองที่แตกต่างกันไป ซึ่งคาคุชินั้นนะครับ เป็นหน่วยเก็บกวาด หลังจากที่นักล่าอสูรทำภารกิจสำเร็จแล้ว พูดง่ายๆเลยก็คือ คอยตามเช็ดตามล้าง เก็บกวาดหลังจากจบศึกนั่นแหละ เป็นอีกกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังนักล่าอสูรเหมือนกับช่างตีดาบ ซึ่งหน้าที่ของคาคุชินั้นนะครับ มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บกวาดอย่างที่เรารู้กัน หรือแม้แต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้น คาคุชิเองก็ทำได้ มาหมดทั้งฉีดยาถอนพิษ พันคนเป็นมัมมี่ หรือแม้แต่การเคลียร์สถานที่ ก็สามารถเคลียร์ได้เนียบ และรวดเร็วแบบสุดๆ ขนาดที่ดูไม่ออกเลยล่ะ ว่าเคยมีการต่อสู้มาก่อน และอีกหน้าที่สำคัญหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ การแบกคนไปหมู่บ้านช่างตีดาบ เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ สำคัญแบบสุดๆ เพราะที่อยู่ของหมู่บ้านช่างตีดาบนั้นนะครับ จะถูกเก็บเป็นความลับ เพื่อป้องกันไม่ให้อสูรบุกเข้ามาโจมตีได้ เพราะถ้าหากอสูรรู้ที่อยู่ของหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วก็ ช่างตีดาบก็จะตกอยู่ในอันตราย ถ้าหากไม่มีช่างตีดาบ กลุ่มพิฆาตอสูรก็จะไม่มีอาวุธใช้ และไม่สามารถต่อกรกับอสูรได้ ก็เลยต้องให้คาคุชินี่แหละ เป็นคนนำทาง ซึ่งคนที่จะเดินทางไป จะต้องขี่หลังและให้คาคุชิแบก แล้วทำการปิดหู ปิดตา นั่นก็เพื่อไม่ให้รู้เส้นทาง แต่ถ้าหากเป็นคนที่จมูกดีอย่างทันจิโร่ ก็ต้องมีการอุดจมูกเป็นกรณีพิเศษด้วย หายใจยังไงเนี่ย หรือถ้าเคียวเมอยากไปหมู่บ้านช่างตีดาบ จะต้องใช้คาคุชิกี่คน แล้วถ้าอย่างนี้ แสดงว่าคาคุชิรู้เส้นทางการไปหมู่บ้านช่างตีดาบสิ จริงๆแล้วบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ เพราะคาคุชิคนแรกจะไม่ได้แบกไปจนถึงหมู่บ้านช่างตีดาบ แต่จะส่งถึงแค่ระยะทางที่กำหนดเอาไว้เท่านั้น โดยจะมีอีกาที่คอยนำทางให้ จากนั้นนะครับ จะส่งต่อให้คาคุชิคนที่2 แล้วคาคุชิคนที่2ก็จะส่งต่อให้คาคุชิคนที่3 ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ หลายคนมากๆ จนถึงหมู่บ้านช่างตีดาบในที่สุด ซึ่งคาคุชิแต่ละคนจะรู้แค่เส้นทางที่ตัวเองต้องไปเท่านั้น ไม่รู้ว่าหมู่บ้านช่างตีดาบอยู่ที่ไหน นอกจากนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัย ยังมีการเปลี่ยนแปลงคาคุชิและเส้นทางอยู่บ่อยๆ รวมถึงอีกาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ เช่นกัน รอบคอบมากๆ ถึงท้ายที่สุดจะยังโดนบุกอยู่ก็เถอะ มาคู่เลย ทั้งหางเทนงูแล้วก็เก๊กโกะ แต่หน้าที่ของคาคุชิยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ยังมีหน้าที่อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตัดชุดหน่วย การอพยพและกันคนไม่ให้เข้าไปในที่ที่มีการต่อสู้อยู่ หรือแม้แต่ถุงหอมกลิ่นดอกฟูจิ ที่มีฤทธิ์ทำให้อสูรไม่กล้าเข้าใกล้นั้น คาคุชิเองก็เป็นคนทำ เรียกได้ว่าเป็นสาย support ที่คอยช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่นักล่าอสูรจริงๆ แล้วสงสัยกันหรือเปล่า ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะมาเป็นคาคุชิได้ ต้องมีการสอบคัดเลือกสุดหฤโหดหรือเปล่า บอกเลยนะว่าไม่ต้อง เพียงแค่คุณมีใจรัก อยากอุทิศตนเพื่อกลุ่มพิฆาตอสูรก็สามารถมาเป็นได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ สมาชิกในกลุ่มนี้ คือคนที่ไม่มีพรสวรรค์ด้านการใช้ดาบ ไม่สามารถอยู่แนวหน้าได้ หรือบางคนก็เป็นสมาชิกเก่าที่ได้รับบาดเจ็บมาจนต้องเกษียณ แต่ยังมีใจรักอยู่ ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ก็ยังสามารถมาเป็นคาคุชิได้ เรียกได้ว่าใช้ใจล้วนๆเลย มาแต่ตัวกับใจก็พอ ถ้าอย่างนั้นเรามาส่องกันดีกว่า ว่าคาคุชิที่เปิดเผยมาแล้ว มีใครกันบ้าง คนแรกนะครับ มาเอดะ มาซาโอะ ฉายาเจ้าแว่นต่ำตม บอกเลยนะ ว่าวีรกรรมที่มาเอดะทำนั้น ต่ำตมสมกับฉายาแบบสุดๆ เพราะมาเอดะนั้นเป็นผู้รับผิดชอบตัดเย็บเครื่องแบบของกลุ่มพิฆาตอสูร ซึ่งฉายาเจ้าแว่นต่ำตมนี้นั้น ก็ได้มาจากที่มาเอดะนั้น ชอบตัดเย็บเครื่องแบบของสาวๆ แบบโชว์เนื้อหนัง โชว์สัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นชุดสุดรัดติ้วของ Mitsuri ที่รัดซะจนเห็นสัดส่วน กระโปรงที่สั้นกว่าปกติมากๆ ซึ่งชุดที่มาเอดะตัดเย็บให้นั้น จริงๆแล้วไม่มีถุงเท้ายาวๆมาให้นะ คิดดูสิ จะโป๊ขนาดไหน แต่ก็โชคดี ที่โอบาไนให้ถุงเท้ายาวมาใส่ เพื่อลดความเขินอาย เรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ย น่าจะสร้างปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันไม่น้อยเลย หรือแม้แต่การต่อสู้ก็ลำบากอีก ยิ่งเป็นกระบวนท่าของ Mitsuri นั้น บอกเลยไม่เหมาะแบบสุดๆอ่ะ ทั้งกระโดดไปมา ตีลังกากลางอากาศ แต่ละท่าเนี่ยยากแบบสุดๆ ซึ่งเหตุผลที่มาเอดะทำแบบนี้นั้น จริงๆแล้วไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย เป็นเพียงรสนิยมส่วนตัวล้วนๆ และจริงๆแล้วนะครับ ผู้โชคร้ายที่ได้ชุดไปนั้น ไม่ได้มีแค่ Mitsuri คนเดียว แต่ยังมีผู้หญิงคนอื่นอีก ที่ได้รับชุดแบบ Mitsuri อย่างเช่นชิโนบุ คานาโอะ และอาโออิ แต่ที่เราไม่ได้เห็นพวกเธอแต่งชุดสุดว่าวิวนี้นั้น เป็นเพราะว่า ชิโนบุได้ทำการราดน้ำมันและเผาต่อหน้ามาเอดะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงล่ะ
Nope.
โหดสมกับเป็นชิโนบุมากๆ สมควรโดนละมาเอดะ ซึ่งคนที่ยังใส่ชุดสุดว่าวิวนี้ ในปัจจุบันที่เห็นนะครับ ก็มีเพียง Mitsuri คนเดียวเท่านั้น เพราะคนอื่นเนี่ย คงเผาทิ้งตามกันไปหมดแล้วแหละ คนที่สอง นั่นก็คือคุณโกโต้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า คุณโกโต้นี่ ใครฟะ มีคนชื่อนี้ด้วยเหรอ บอกเลยว่าจริงๆแล้ว เราทุกคนล้วนเคยเห็นเขากันแล้ว ปรากฏตัวออกมาในอนิเมะด้วยนะ เพราะเขาคือคนที่ปลุกทันจิโร่
やいてめえ、
ตอนประชุมเสาหลักยังไงล่ะ
やい、いつまで寝てんだ、いつまで寝てんだ。
อีกทั้งยังพาทันจิโร่ไปส่งที่คฤหาสน์ผีเสื้ออีกด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ ยังเป็นคนที่เลอะขี้มูกของเซนิสึอีกด้วย
配になりかけたからさ、俺今すごい。
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณโกโต้ก็ยังเป็นคนที่ไปเก็บกวาดหลังจากจบศึกที่ย่านเริงรมย์อีกด้วย เรียกได้ว่าโลกกลมพรหมลิขิตพามาเจอทันจิโร่ชัดๆ เจอกันบ่อยมากๆ ขณะที่ว่าคุณโกโต้ยังคิดเลยว่า ตัวเองต้องมีสายสัมพันธ์อะไรสักอย่างกับทันจิโร่แน่ๆ ซึ่งคุณโกโต้นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นคาคุชิที่มีบทบาทมากที่สุดคนหนึ่งเลย ซึ่งคาคุชิคนหลักๆที่มีบทเด่นๆนั้น ก็น่าจะมีแค่คุณโกโต้กับมาเอดะนี่แหละ นิสัยแต่ละคนเนี่ยปั่นแบบสุดๆ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคนเลย แต่คนอื่นๆไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรให้เรารู้มากนัก ถึงคาคุชิจะดูไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วนะครับ เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆ ทีนี้ก็ถึงจุดสำคัญ เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่า ว่าทำไมคาคุชิถึงมีการก่อตั้งขึ้นมา แล้วตั้งขึ้นมาตอนไหนล่ะ จริงๆแล้วนะครับ เดิมทีในสมัยก่อน เมื่อหลายร้อยปีก่อนนั้น ไม่ได้มีคาคุชิที่คอยช่วยเก็บกวาดให้หน่วยพิฆาตอสูร แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่ง ได้บุกเข้าไปสังหารท่านเจ้าคฤหาสน์คนก่อน ซึ่งเป็นพ่อของท่านเจ้าคฤหาสน์ในสมัยนั้น แน่นอนว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะอยู่ๆท่านเจ้าคฤหาสน์ก็ถูกสังหารซะอย่างนั้น นั่นจึงทำให้เกิดความวุ่นวายอย่างมาก เพราะเสียหัวหน้าหน่วยของกลุ่มพิฆาตอสูรที่เป็นคนสั่งการไป ทำให้อำนาจสั่งการ ถูกส่งต่อไปให้รุ่นลูกที่อายุยังน้อย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการปิดบังที่อยู่ของท่านเจ้าคฤหาสน์มากยิ่งขึ้น และช่วงเวลานี้เอง ก็ได้มีการสร้างกลุ่มคาคุชิขึ้น เพื่อช่วยในเรื่องต่างๆ และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำสอง ซึ่งชายคนนั้นที่ทำการสังหารท่านเจ้าคฤหัสถ์ไปนั่นก็คือ มิจิคัตสึหรือโคคุชิโบ อสูรข้างขึ้นที่หนึ่งในปัจจุบันนั่นเอง เป็นเหตุการณ์ที่พีคมากๆ มาวิเคราะห์เพิ่มกันสักนิดหน่อยดีกว่า ถ้าคิดแบบคร่าวๆเลยนะครับ โคคุชิโบเนี่ยเริ่มเป็นอสูรเมื่อประมาณ 400 กว่าปีที่แล้ว เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 400 กว่าปีที่แล้ว แล้วที่บอกว่าคาคุชินั้นก่อตั้งขึ้นหลังจากมิจิคัตสึสังหารนายท่านได้ไม่นาน แสดงว่าคาคุชิก่อตั้งขึ้นมาได้ประมาณ 400 กว่าปีแล้ว ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่กับหน่วยพิฆาตอสูรมาอย่างยาวนานเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของคาคุชิ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าไม่มีคาคุชิเนี่ยก็จะไม่มีคนเก็บกวาด การจะปิดบังเรื่องที่ว่าอสูรมีอยู่จริงนั้น ก็จะทำได้ยากกว่าเดิม นอกจากนี้ถ้าไม่มีคาคุชิคอยอพยพผู้คนออกจากสถานที่ต่อสู้ ก็อาจจะมีคนรู้ถึงการมีอยู่ของอสูร หรือมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโดนลูกหลงอีกเป็นจำนวนมากแน่ๆ รวมถึงการรักษาความลับ เรื่องที่อยู่ของหมู่บ้านช่างตีดาบ ก็คงเป็นไปได้ยากเช่นกัน และยังมีเรื่องยิบย่อยอื่นๆอีก ถ้าไม่มีคาคุชิแล้วก็เรานักล่าอสูรคงต้องทำทุกอย่างทั้งหมดเอง คงเหนื่อยมากแน่ๆ ก็อย่างที่บอกไปแหละครับ ว่าทุกคนต่างต่อสู้ด้วยวิธีของตัวเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน